สวัสดีครับผม บี หนึ่ง ที ธีรพัฒน์แสงแจ่มสาขาวิชาคณิตศาสตร์ครับ
บี สอง ใหม่สุภชัยโกศลสาขาวิชาเคมีครุศาสตร์บัณฑิตครับ
สวัสดีครับ บี สาม อาร์ตทศพลบัวรอดสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
สวัสดีค่ะ จี หนึ่ง ค่ะบีมกมลวรรณแจ้งอิ่มสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ จี สอง น้ำณัชริยาช้อนทองสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
สวัสดีค่ะ จี สาม เฟรมบัณฑิตาเถินม่วงสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ
จี สี่ ค่ะเช็คนภัทราศรีสวัสดิ์ค่ะสาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จี ห้า แบมพิมสุภาสิงห์ทะเลสาขาเคมีครุศาสตร์บัณฑิตค่ะ
สวัสดีค่ะ จี หก แตงกวานางสาวนาชาแก้วคงสาขาเคมีครุศาสตร์บัณฑิตค่ะ
สวัสดีค่ะ คิว หนึ่ง แน็กกี้สุภกิจเสวคุณทศสาขาวิชาเคมีครุศาสตร์บัณฑิตค่ะ
สวัสดีค่ะดีดี้ คิว สอง ธนเดชบุญพึ่งสาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คิว สาม ก้องกี้อนุพันธ์โพธิสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลยค่ะมือเย็นมากเลยค่ะตอนนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
รู้สึกว่าสนุกสนุกกับการที่ได้มาทำกิจกรรมพวกนี้ครับ
รู้สึกกดดันมากแต่จะเก็บความกดดันนี้ไปพัฒนายิ่งขึ้น
กดดันนิดนึงแต่ก็จะพยายามตอบคำถามให้ดีที่สุดค่ะ
กดดันมากๆค่ะ
รู้สึกดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
กลัวนิดหน่อยค่ะ กลัวตอบคำถามไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกกดดันครับแต่ว่าก็จะเอาความกดดันไปพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะ
สบายดีไหมคะ
สบายดี
เมื่อเช้าทานข้าวหรือยัง
ทานแล้วเหลือ ยัง
ไว้
ผมว่าที่ผมมาประกวดเนี่ย ผมอยากมาแสดงศักยภาพตัวเองอยากมาเป็นกระบอกเสียงให้คนหลายๆคนที่ยังไม่ค่อยกล้าแสดงออกออกมาแสดงออกในสิ่งที่ดีครับ
ก็ผมอยากจะแสดงความสามารถที่ผมมีอยู่ไม่ใช่แค่มีเรียน ตาม พื้นฐานอย่างเดียวนะครับก็ผมอยากแสดงความความสามารถของผมด้วยครับ
อยากแสดงความสามารถให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นครับแล้วก็อยากลองสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน
การที่หนูมาประกวดครั้งนี้หนูอยากแสดงให้คนที่เคยดูถูกว่าหนูไม่สวยหนูไม่มีความสามารถอยากให้เขาเห็นว่าหนูสามารถขึ้นมายืนในจุดๆนี้ได้สามารถทำในสิ่งที่เขาดูถูกว่าหนูทำไม่ได้ให้เขาเห็นว่าหนูทำได้
ก็พี่ๆแล้วก็เพื่อนๆอยากให้ลงด้วยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาเห็นอะไรในตัวเราบ้างแต่ก็ น่าจะมองเห็นอะไรที่มันดีๆนั่นแหละค่ะ
เพื่อนๆบอกให้มาค่ะ <laughs> แล้วก็หนูอยากลอง ประกวดอะไรแบบนี้ด้วยค่ะเป็นประสบการณ์ในชีวิตค่ะ
ก็อยากหาประสบการณ์ให้กับตนเองแล้วก็อยากโชว์ศักยภาพของตนเองค่ะแล้วก็อยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับหญิงสาวที่ยังไม่มีความมั่นใจให้กลับมามีความมั่นใจให้ให้คิดว่าเราสวยในแบบที่ตัวเราเป็นได้ค่ะ
อยากลองท้าทายความสามารถตัวเองค่ะเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยใส่รองเท้าสตาร์ทเล่นบอลมาเยอะแล้วค่ะอยากลองมาใส่รองเท้าส้นสูงเดินบนเวทีบ้างค่ะ
หนูอยาก ออกจากกรอบของตัวเองค่ะ หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกเป็นคนที่ ชอบกดดันตัวเองคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ในสิ่งนี้แต่ความจริงคือถ้าเราพยายามเราสามารถทำได้หนูอยากออกจากกรอบตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบการแสดงออกอยู่แล้วค่ะแล้วก็บวกกับรุ่นพี่ที่เห็นในความสามารถหนูด้วยหนูก็เลยจะอยากจะทำให้รุ่นพี่เนี่ย เห็นว่าที่พี่เลือกเนี่ยสิ่งเป็นสิ่งที่ถูกแล้วค่ะ
ก็อยากหาประสบการณ์แล้วก็อยากลองในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เคยทำจะได้แบบว่าเราแบบว่าเนี่ยเราเคยผ่านจุดนี้มาแล้วนะเราเคยทำสิ่งที่เราไม่เคยทำเราทำได้แล้วนะประมาณนี้ครับ
ทำทำไมถึงมาประกวดเพราะว่ารุ่นพี่และเพื่อนเห็นในตัวเราว่าเราทำได้เราก็เลยมาประกวด เห็นอะไร เห็นว่าเราสวย และเรามั่นใจ
สิ่งแรกเลยที่อยากทำก็ต้องขอบคุณเนาะขอบคุณทางคนเชียร์คนดูทางบ้านหรือเพื่อนๆช่างแต่งหน้าแล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนครับแล้วก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงเหมือนเดิมที่ผมบอกว่าอยากเป็นกระบอกเสียงในการ ให้ทุกคนที่ยังไม่กล้าแสดงออกออกมามีความกล้ามากขึ้น ออกมาเป็นตัวเองให้มากขึ้นครับ
ผมอยากจะทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีของเพื่อนๆในคณะเพื่อนๆ นอกคณะและก็อยากเป็นกระบอกเสียงเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆนอกนอกมหาลัยเราเข้ามาเรียนในคณะของเราครับ
อยากจะนำความสำเร็จนี้ไปให้พ่อแม่ได้ได้ดูว่าเราเนี่ยเราได้ที่หนึ่งเลยนะแล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเชียร์ผมให้ผมได้ที่หนึ่งครับ
อย่างแรกหนูขอกรี๊ดก่อนเลยค่ะ <laughs> แล้วก็หนูอยากหนูอยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่คอย support หนูคอยอยู่เบื้องหลังหนูแล้วก็อยากขอบคุณคณะกรรมการค่ะที่เลือกให้หนูขึ้นมาเป็นดาวของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ก็ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่สอนให้ฝึกจริงๆหนูเป็นคนที่มีความสามารถอะไรนะคะแต่ว่าพวกพี่เขาก็เห็นว่าเออหนูน่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้แสดงว่าเขาต้องมองเห็นความสามารถหนู ก็อยากขอบคุณเขาค่ะที่มองเห็นว่าหนูยังไม่เคยมองเห็นความสามารถตัวเองเลย
โทรบอกแม่ค่ะว่า แม่ไม่เคยเห็นหนูมุมนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็มีหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่เค้กอยากจะทำค่ะก็อันดับแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณคนที่อยู่เบื้องหลังเค้กทุกๆคนนะคะที่ทำให้เค้กมามีวันนี้สิ่งที่เค้กอยากจะทำอันดับแรกก็คือคว้าตำแหน่งดาวมหาลัยให้แก่คณะวิทย์ของเราแล้วก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับหญิงสาวทุกๆคนค่ะ
อยากโทรหาแม่เลยค่ะเพราะว่า แม่คือเห็นเราใน part ที่แบบห้าวๆมาเยอะแล้วอยากให้แม่ได้เห็นสิ่งที่เราทำตรงนี้ค่ะว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
โทรหาครอบครัวก่อนเลยค่ะหนูเป็นคนที่ครอบครัวเนี่ยไม่ค่อย ให้การ support เรื่องตรงนี้มาตลอดแต่ว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็เลย อยากโทรหาครอบครัวว่าอะเราทำสำเร็จแล้วเราทำตรงนี้ให้แบบครอบครัวภาคภูมิใจแล้วค่ะ
ก็โทรหาพ่อแม่ก่อนค่ะแล้วก็จะขอบคุณรุ่นพี่ที่ยอมอดทนแล้วเหนื่อยกับหนูมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็คือสิ่งที่สำคัญคือกำลังใจหนูเลยคือพ่อแม่ค่ะเพราะว่าหนูจะต้องโทรบอกพ่อแม่ตลอดเวลาซ้อมเหนื่อยเลยค่ะกำลังใจที่ดีที่สุดคือพ่อแม่ค่ะ
จะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่แบบคอยให้กำลังใจเรามาเสมอมาคอยส่งแรงเชียร์แรงใจเราให้เราอย่างเงี้ยเพราะว่า อย่างบางทีอ่ะหนูรู้แบบหนูทำไม่เต็มที่หนูก็กดดันแต่ว่าพอหนูมีกำลังใจมาอย่างเงี้ยทำให้หนูแบบรู้สึกว่าเออเราพัฒนาตัวเองต่อไปได้อีกนะ
อย่างแรกจะขอตั้งสติก่อน เพราะว่า เราก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนขอบคุณคนเชียร์ขอบคุณรุ่นพี่พี่เลี้ยงขอบคุณเพื่อนขอบคุณอาจารย์ขอบคุณช่างตัดเย็บเสื้อผ้า และขอบคุณช่างแต่งหน้าและขอบคุณทุกคนที่เชียร์อีกหนึ่งรอบ
เล่นมุกแป๊ก
เล่นมุกแป๊กครับ
เล่นมุกตลกได้ครับ
สามสี่ไป คุณครับไปกินเนื้อย่างกับผมไหมครับ
ทำไมไม่ชวนเพื่อนคุณล่ะคะ
ผมอยากกินเนื้อย่างกับเนื้อคู่ครับ
งานบวชช่วงไหนน่ากลัวที่สุดครับ
ช่วงโกนหัวครับ
ไม่ใช่ครับอ่าช่วงแห่นาคครับ
โจรอะไรเมาที่สุดครับ
โจรอะไรครับ
โจรเครียดกินเหล้าเมา
ร้องเพลงค่ะ แม่ค้าแม่ค้าวันนี้มีผักอะไรมาขายมั้งอะอืมเออ เรามีคะน้านะขอเลือกคะน้าหน่อย
ค่ะก็มันอาจจะไม่ใช่ความสามารถเด่นนะคะแต่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะร้องเพลงค่ะ <laughs> ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป ว่ารักเธอ
เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย
เต้นค่ะ
โอเคขอเพลงค่ะ
เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย
เดี๋ยวเชคจะพากย์เสียงหมานะคะให้ทุกคนได้ดู
สวัสดีครับแม่ ทำไมให้ผมใส่เสื้อตัวนี้อ่ะ
ทำไมอะลูก
ผมรู้สึกไม่ชอบเลยอ่ะ
ทำไมอะครับ
มันไม่ใช่ตัวตนผมอะครับแม่ เปลี่ยนให้ผมเถอะ
เรามีมะละนะ ขอเลือกมะละหน่อย
ร้องเพลงค่ะ
โอเคอาเชิญค่ะ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชา คาถาสะกดใจ ห้ามมองใครให้รักให้หลงแต่เธอคนเดียว
A few moments later.
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม เลือกแล้วช่วยเป็นชิดมะระให้หน่อย
ทำกับข้าวจำลองค่ะ
จำลองไป
เจียวไข่ค่ะ อ่ะเทกระทะ เทใส่กระทะ
คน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 อุ้ยลืม แล้วเหมือนกัน
One eternity later.
พออยากให้เธอหันมาละ
อ่าหนูเอวหนูลั่นได้ค่ะลั่นปาดค่ะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดัง
ร้องเพลงค่ะ
ร้อง ร้องเพลงนะคะพร้อมสามสี่
อยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
ความสามารถพิเศษอะไรคะ
ขออุปกรณ์หน่อยค่ะ วันนี้จะมาโชว์ความเป็นแม่บ้าน
โอเคพร้อม
แต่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  วันนี้มาเป็นแม่บ้านเหตุงานที่มอนี้มาแปดปีแล้ว เงินเดือนก็ได้สามพันห้า ทำดีขยันก็ได้สามพันห้า ตูดตูดตูด ฮัลโหลอีแม่ วาวยู เฮ็ดงานเป็นเสมียน เงินเดือนหมื่นห้า โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย ผู้ชายผู้ชายก็มากหลาย เลขตัวใดแม่ เล่นไปเลยแม่ สุดๆไปเลย แค่นี้แหละแม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอา อยากเป็นอะไรแต่บอกอายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ
ผมอาจจะทำได้ดีหรือไม่ดี แต่ผมอะตั้งใจทำให้พวกคุณได้รู้สึกว่าผมออกมาเพื่อพวกคุณจริงๆ ผมทำทุกอย่างเพื่อพวกคุณครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เชียร์ผมด้วยนะครับผมครับ
อยากฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ บี สาม อาร์ต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆได้ดูความสามารถของผมให้เต็มที่นะครับ
อยากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่คอยแบบเชียร์หนูคอยให้กำลังใจหนูตลอดมาตั้งแต่หนูเข้ามาประกวดจนถึงวันที่หนูเดินประกวดนี้แบบหนูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ คอยเป็นกำลังใจและคอยเชียร์หนูนะคะ หนูจะเอามงกุฎมาให้ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ฝากเชียร์หนูถึงวันที่ สิบแปด ด้วยนะคะ แล้วก็ซื้อดอกไม้มาให้หนูเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
เช็คจะทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าผลการตัดสินเป็นอย่างไร เช็คก็จะพยายามทำให้ตัวเช็คเนี่ยมีความสามารถโชว์ศักยภาพเช็คให้มากที่สุดค่ะ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับตัวเช็คด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็จะทำสุดความสามารถเพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องผิดหวังค่ะ
หนูอยากฝากทุกคนเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะทำอย่างเต็มที่จะทำอย่างสุดความสามารถของเท่าที่หนูมี
ช่วยเป็นกำลังใจให้แน็กด้วยนะคะ เพราะว่าการแสดงครั้งนี้พอแน็กทำเต็มที่มาก เต็มที่กว่าทุกรอบที่แน็กเคยขึ้นแสดงและขึ้นประกวดเลยค่ะ ก็ช่วยเป็นแรงใจแรงกายให้ด้วยให้แน็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในวันจริงถ้าหนูทำได้ไม่ดีหรือหนูทำได้เต็มที่ก็ยังไงก็อย่าลืมเชียร์หนูด้วย เพราะว่าหนูพยายามทำให้มันดีที่สุดพยายามทำให้ทุกคนประทับใจและก็สนุกไปกับหนูแล้วนะคะ
ก็ขอบคุณคนที่เชียร์ จากวันแรกจนถึงวันสุดท้ายต้องขอบคุณมากๆไม่ว่าวัน นั้นเราจะทำได้ไม่ดีหรือดีก็ต้องขอบคุณที่เขาเชียร์